เดินทางไปด้วยกันนะจ๊ะ ฟังนะคะ ฟังคลิปเดิมนะคะเนาะ โอ้ยเมื่อกี้ฟังวันก็ไม่เสร็จ อืม ไฟแดง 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 ฟังตรงไหนวะ
เสมอ สำหรับด้านสังคมเป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญ ชอบห่วงใยในธุรกิจของผู้อื่น ถือความช่วยเหลือผู้อื่นเป็นความสุขของตนเอง อารมณ์มักแสดงออกทางสายตา หากน้อยใจมักมีน้ำตาคลอ ยามโกรธมักจะถูกโมหะจริต
นี่คนเกิดวันอังคารเด้อ
เข้าครอบงำได้อย่างง่ายๆ ยามดีใจแสดงแววตาร่าเริง เป็นคนเจ็บไม่ค่อยจำ
ใช
มีคนพู่ดยกยอปอปั้นนิดหนึ่งก็ลืมแล้ว เป็นคนซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ
<giggles>
ชอบผจญภัยมากกว่าใช้ชีวิตแบบสงบ ชอบการเสี่ยงโชคแบบหวังน้ำบ่อหน้า มีโครงการยิ่งใหญ่แต่ก็จะสำเร็จ ถึงจะสำเร็จก็จะต้องลำบาก ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างมาก สำหรับด้านโรคภัยไข้เจ็บมักมีปัญหาเกี่ยวกับโรคตา โรคประสาทส่วนเท้า หรือมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกอ่อน ให้ระมัดระวังการถูกของมีคม ถูกของร้อนจะเจ็บป่วยเพราะความประมาท ถ้าเป็นเพศหญิงมักมีปัญหาเกี่ยวกับการคลอดบุตร ประจำเดือน โรคจุดแน่นตามชายโครงมดลูก การผ่าตัดเกี่ยวกับมดลูก หรือกรดไหลย้อน ศัตรูที่จะเกิดขึ้นก็เพราะปากของตนเอง มีรูปร่างบอบบาง ผิวขาวเหลือง มีกระแสเสียงที่ผิดปกติ
ว้าว
สอง สำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดี
อ้าว เราวันอังคารผ่านแล้วนะคะนะ
เป็นคนโมโหง่ายแต่ก็หายเร็ว
อ่า วันอังคาร
ยามโกรธมักกลัวได้เลย ต้องระมัดระวังมาก เพราะคนที่คิดร้ายนั้นจะทำให้คนวันอังคารเกิดความหลงไหลยอมทำโน่นทำนี่ได้โดยที่ไม่คิด คนวันอังคารจัดว่าเป็นผู้เฉลียวฉลาดเพรียบพร้อมไปด้วยไหวพริบ แต่ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกอะไรได้นาน ทั้งความไม่พอใจมักแสดงออกได้ทางสีหน้าได้ตลอด เป็นคนใจคออาจหาญชาญชัยเกินตัว จึงประสบความผิดหวังอยู่เสมอ สำหรับด้านสังคมเป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญ ชอบห่วงใยในธุรกิจของผู้อื่น
ว้าว คนวันอังคาร
ถือความช่วยเหลือผู้อื่นเป็นความสุขของตนเอง อันเป็นไปโดยชอบประกอบด้วยธรรม สิ่งนั้นก็จะสามารถลุล่วงไปได้ด้วยดี เรามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ หนึ่ง คนที่เกิดวันอังคาร เป็นคนดวงแข็ง
ฟังอีกรอบ
มีเทวดาคุ้มครอง ลางสังหรณ์แม่น เป็นบุคคลที่เสียสละความสุขของตนเอง เพื่อคนอื่นอยู่เสมอ ชอบเป็นอาสา ทำกิจการใดมักทุ่มเทในการกระทำ มากกว่าการทำในกรอบในระเบียบแบบแผน ห่วงธุรกิจของคนอื่นมากกว่าของตน คล้ายๆเป็นคนชอบยุ่งเรื่องของชาวบ้าน
ว้าว
มีความมุทะลุไม่กลัวความตาย โมโหง่ายฉุนเฉียว
อ้าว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 
หากอยู่ในวังวนของอบายมุข
อ้าว <laughs> ว้าวว้าวว้าว
หรือการพนัน ชีวิตจะวิบัติได้ง่ายเพราะดวงชะตาถ้าเล่นการพนัน
ไม่ชอบการพนัน
จะทำให้เสียจนหมดตัว ชอบแสดงความเป็นผู้ใหญ่ให้คนอื่นเกรงขาม บางครั้งอาจจะดูภายนอกเหมือนคนหยิ่งผยอง หากได้รับคำเยินยอแล้วอาจจะหลงลืมตัวได้เลย ต้องระมัดระวังมาก เพราะคนที่คิดร้ายนั้นจะทำให้คนวันอังคารเกิดความหลงใหลยอมทำนู่นทำนี่ได้โดยที่ไม่คิด คนวันอังคารจัดว่าเป็นผู้เฉลียวฉลาดเพียบพร้อมไปด้วยไหวพริบ แต่ไม่สามารถซ่อนความรู้สึกอะไรได้นาน ทั้งความไม่พอใจมักแสดงออกได้ทางสีหน้าได้ตลอด เป็นคนใจคออาจหาญชาญชัยเกินตัว จึงประสบความผิดหวังอยู่เสมอ สำหรับด้านสังคมเป็นบุคคลที่น่าสรรเสริญ ชอบห่วงใยในธุรกิจของผู้อื่น ถือความช่วยเหลือผู้อื่นเป็นความสุขของตนเอง อารมณ์มักแสดงออกทางสายตา หากน้อยใจมักมีน้ำตาคลอ ยามโกรธมักจะถูกโมหะจริต เข้าครอบงำได้อย่างง่ายๆ ยามดีใจแสดงแววตาร่าเริง เป็นคนเจ็บไม่ค่อยจำ มีคนพูดยกยอปอปั้นนิดหนึ่งก็ลืมแล้ว เป็นคนซื่อสัตย์ต่อผู้มีพระคุณ ชอบผจญภัยมากกว่าใช้ชีวิตแบบสงบ ชอบการเสี่ยงโชคแบบหวังน้ำบ่อหน้า มีโครงการยิ่งใหญ่แต่ก็จะสำเร็จ ถึงจะสำเร็จก็จะต้องลำบาก ต้องฝ่าฟันอุปสรรคอย่างมาก สำหรับด้านโรคภัยไข้เจ็บมักมีปัญหาเกี่ยวกับโรคตา โรคประสาทส่วนเท้า หรือมีปัญหาเกี่ยวกับกระดูกอ่อน ให้ระมัดระวังการถูกของมีคม ถูกของร้อนจะเจ็บ
ค่ะ